ครับ สวัสดีครับ Aun นวะโลหะนะครับ วันนี้ก็
ใส่เล่นกระติกน้ำเนี่ยแม่งไม่จำเป็นต้องใช้ซองก็ได้มึงเอาขวดน้ำเปล่า
เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือ
ติดไว้ที่
ตลาดนัดสามแยกพระประแดงอาเขตก็
ซ้ายอ่ะ หยอดไปข้างซ้ายอ่ะเวลาถ่ายก็แบบคอยระวังขวดน้ำไว้
ผมก็ได้ไปเดิ นตลาดนัด
แค่นั้นแหละมึงอยู่รอดได้แล้วเพราะว่าต้องเจอน้ำ
ศูนย์พระสามแยกพระประแดงอาเขตมาตาม คำเรียกร้องของ FC นะครับ
แม่งแต่
ก็ได้ลงไว้ละแล้วนี่ว่าไปได้อะไรมา
ห้องน้ำกูไม่กู แบบว่า ตอนกูตอนไอ้กูไปปุ๊บแม่งนั่งแม่งแน่นแน่นหายแน่นไม่รู้เลยแบบแน่นยังไงแล้วอ่ะ
เอามาดูนะครับว่าผมไปได้อะไรมา พอดีว่าไปถ่ายแล้วก็พอดี memory เต็ม
เออไอ้พวกสายเติมไอ้เหี้ยเออพวกสายเติม
ก็เลยตัดแล้วก็ได้มาแค่นั้น
เกี่ยวอะไรกระเป๋าสะพายแบบ
อันนี้ก็เดี๋ยว
อาหารก็ไม่ซื้อสายเก่งก็ไม่ซื้อผ้าพันคอก็ไม่ซื้อไอ้เหี้ยผ้าปูรองนอนก็ไม่ซื้อ
ให้ดูนะครับนี่ ไปได้มาเป็น รูปถ่ายนะครับ
ไปแบบสายเดี่ยวพวกสตรองอ่ะ
มองเห็นชัดไหมเอ่ยกล้องก็ไม่ค่อยดี
แม่งก็รอดดี
เป็น
เออแล้วกูก็รอดชีวิตกลับมาไอ้แน่นชุดแม่งก็แม่ง
รูปถ่าย บารมีท่านนี้
ขวดน้ำอ่ะขวดน้ำทหารใช่ปะมันจะมีแบบตรงใบเนี้ยใช่ปะ
ไม่ ทำให้เห็นภาพไม่ชัดได้เลยนะนี่
ปกติเขาใช้อันเดียวไอ้เหี้ยนี่แม่งใส่มาสองอันซ้ายขวาไอ้เหี้ยแม่งแน่นอย่างไอ้เหี้ยอะไรเลย
น้อยนะที่จะถ่ายท่านติดถ้าไม่ ขออนุญาตหลวงพ่อกวยนะครับ หลายครั้งนะผมพยายามซูมให้ชัดก็
คือเวลา แม่งสะพายใช่ปะมันจะมีไอ้ถุงนอนที่แบบว่ามันจะเป็นซิปใช่ปะแล้วก็เข้าไปนอนอ่ะแล้วก็
ไม่ชัดสักทีหนึ่ง
นอนอ่ะ เออแม่งเอาไอ้นั่นมานะไม่พอ
เห็นไหมครับ แล้วก็พอมาดูล็อกเก็ต
แล้วมึงจะซื้อผ้าปูรองนอนหาพ่อมึงเหรอมึงซื้อแค่ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยที่นอนซิปก็พอแล้วคือถ้ามึงซื้อแบบซิปรองซิปนอนอย่างเงี้ยถุงนอนอย่างเงี้ยมึงแค่อุ่นแล้วก็จบแล้วมึงจะซื้อที่รองนอนทำเหี้ยอะไรอีกมึงจะเอาแน่นไปไหน
เห็นไหม ชัดแจ๋วเลย แต่พอมา หลวงพ่อกวย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็
แม่งไอ้เหี้ยนะแม่งแน่นจนแบบว่าแม่งถึงแล้วว่าแม่งแบบป่านี่ป่าเป็นเกิดอะไม่ใช่ป่าที่ป่าเป็นเกิด
เป็น รูปถ่าย ปี 2562 นะครับนี่
แม่งใส่เกินวิเทพอะ
ด้านหลังชัดนะครับ นี่เป็นตา นี่ประทับเป็นสีแดง
โคตรเลว
นาชาลีตินะครับนะน่าจะใช่นะ นาชาลีติปี 2562 ก็พอดีไปเดินมาแล้วก็
แล้วประเด็นคือไม่ว่ามึงจะไปนั่งที่ไหน ไม่ว่ามึงจะนอนตรงไหนมึงจะเจอไก่แดงอย่าง
เห็นละเห็นละท่านมาให้เห็นละ นี่
ไก่ย่างเหรอ
จะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับ ชุติ
มันคือไก่เว้ยที่ทาซอสอะไรแดงๆไม่รู้อะ
นี่ นุทโลนะครับ
แล้วมันจะย่างเกรียมๆไม่ไหม้เสียสุขภาพ
วัดโกสิตาราม อำเภอสังขบุรีนะครับ
ไม่ ไก่ย่าง
จังหวัดชัยนาท
แม่งเขาก็จะย่างไม่ไหม้เกรียมๆให้เสียสุขภาพเร็ว
อันนี้ ก็จะเรียกว่าเป็น ยันคู่นะครับนี่ ยันตุ๊กตา
แล้วก็มีฝุ่นมีควันอีกเรียบร้อยบางคนเข้าโรงพยาบาลกันหลายคน
แล้วก็ ยันนี้เป็นยันคู่ผมเองก็ไม่ค่อยได้สันทัดกับ ได้ยินชื่อเสียงท่านมานานแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เช่าวัตถุมงคลของท่านหรอกเพราะว่าวัตถุมงคลของท่านนี้ราคาสูงมาก สูงมากๆเลย
ถ้าพูดถึงแบบสุขอนามัยจริงนะแม่งที่อะไร
ก็
และห้องน้ำมาเข้าไป
พอดีเห็นรูปถ่าย มานานละเดินตลาดนัดเนี่ยสามแยกพระประแดงเขตเนี่ยเห็นรูปถ่ายเกลื่อนเลยเพราะคิดว่าไม่ทันท่านเพราะว่ายังไงก็ไม่ทันท่านก็
ถ้าเรื่องแบบความสะดวกสบายด้านอนามัยนะ ที่มึงไม่มีอะไรบริการไม่มีอะไร
ใจก็ ไม่ค่อยอยากจะ
ช้อนนะ ไม่มีช้อนขายไหมช้อนแบบว่าช้อนอลูมิเนียมใช่ป่ะแบบช้อนขายนั่นน่ะไม่กูฟาร์มมาแล้วเว้ยกูฟาร์มช้อนจากเซเว่นมาแล้วไงจากซื้อข้าวกล่องได้เลยกูเอาช้อนที่ซื้อข้าวกล่องไปอะทั้งหมดเลยเว้ย
ได้มาเท่าไหร่ เอาพูดตรงๆ แต่ทีนี้ ไปเห็น น้องผู้ชายคนหนึ่ง ผมก็ มายืนคุยเรื่องรูปถ่ายนี่แหละ
กูรอ
กับร้านค้าร้านหนึ่งก็สนิทกันอยู่ ผมก็เลยไปยืนดูแล้วก็ฟังเขา
ว่าสั่งซื้อช้อนอ่ะ
น้องคนนั้นก็คือ
เคยรู้ป่ะ
ตามเก็บรูปหลวงพ่อกวยหมดเลย
เก่งเป้าแตก
ตั้งแต่ปี 2562 63 64 65
แล้วแบบกางเกงกูนี่ขาดสะพรั่งแบบลุงลังแบบโคตรหนักอ่ะ
ก็เลยสอบถามว่าทำไมถึงตามเก็บเขาบอกอ๋อเขาเอาไปขายในไลน์ตอนนี้เป็นกระแสนิยมมากเลย
แล้วซิปนะกางเกงแม่งแน่นจัดเลยเว้ยซิปอะนี่กูวิ่ง ทีใช่ป่ะ จะไหลลงไหลลงแม่ง
คือ ไลฟ์สดขาย
ไหลมีคนทักกูหลายรอบนะ
เนี่ยรูปหนึ่งก็
เคนซิปอะลงไหลไหลได้ซิปรู้ไหมแบบ
500 ขึ้น 600 700 800 900 แล้วแต่
ไม่ดู
ความนิยม ก็
แล้วพอแบบไม่ไหลลงหน่อยก็แบบ
มีหลายแบบนะครับหลายพิมพ์
โดนน้ำลง
จะมีเนี่ยรูปนั่งยันคู่ แล้วก็นั่งสามกระดาน แล้วก็เป็นเนี่ยเป็นแสง พระจันทร์ แล้วก็ครึ่งองค์ และที่นิยมสุดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่นิยมสุด
แต่ไอ้ขาตรงตีขาคือ
เห็นน้องเขาบอกว่า
ไอ้เฮียบาสเป็นอะไรไม่รู้เว้ยไอ้เฮีย
ก็นิยมหมดเลย
มันถือปืนไว้ใช่ปะแล้วแม่งตะโกน
ตั้งแต่ปี 2562
เฮีย แล้วแม่งก็วิ่ง ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
ก็นิยม
วิ่งออกเลนไปเลย ไอ้เฮียต้องไปตามไอ้สัส
63จะนิยมสุด ในแบบครึ่งองค์ แล้วก็จะมีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวแล้วก็มีประสบการณ์นะครับทุกพ.ศ.
แล้ว ตอนแรกอ่ะ
เลยไล่ไปเลย
ตอนแรกเขาแบบว่าอะไรวะมันมีคนขี้แตกใช่ป่ะ
2,500 เท่าไหร่ ก็คือรูปถ่ายท่านเนี่ยมีประสบการณ์
แล้วเขาประกาศใช่ป่ะว่า
ที่เป็นที่โด่งดังหมดเลย
เนี่ยตรงนี้สถานีมีนักศึกษาหนึ่งนายกำลังขี้แตกกูฟังเป็นขี้แตกกูว่าเหี้ยใครฝึกอะไรขี้แตกวะ
ทั้งเป็นข่าวที่ว่า ถูกยิง แล้วไม่เป็นอะไรไม่ใช่ว่าถูกยิงตรงๆก็คือมีคนมาลอบทำร้ายยิงก็ไม่โดน แล้วก็ ถูกหวยกันเยอะแยะ เรียกว่าสมกับ
แล้วเขาบอกว่า
ที่คำล่ำลือว่าลูกศิษย์ท่านถ้าศรัทธาท่านลูกศิษย์ท่านไม่มีทาง
ไม่รีบจะหาปืนไปยิง ปืนนะยิง เสียงอ่ะเพื่อนกูแม่งแบบว่าตอนกู
จน ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจไม่รู้ก็มา
ยิงแบบมันยิงปืนมาเว้ยแล้วก็แบบวิ่งไปหาเพื่อนมันเลยไปหาเพื่อนอะไรไอ้เหี้ยแล้วมันก็
รู้สึกว่าทำไมถึงดลใจ อยากซื้อเพราะว่ารูปเนี้ยราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ
แบบ ไอ้เหี้ยรู้จักว่า เออก็อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ยิงตูมคุกบอก
ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆรูปนี้เขาตั้งราคาไว้อยู่ที่
วิดพื้นครึ่งครั้ง <laughs> เรียบร้อย
700 บาท
โดนไอ้เหี้ยคุกเดินมาพอดี
700 บาทแล้วผมก็เลยขอต่อ
ไอ้เหี้ยแล้วตอนโดดหอ
ว่าขอสัก500ได้ไหม
ประเด็นคือจะโดดหอใช่ไหม
ก็พอดีน้องคนนั้น น้องคนนั้นอ่ะเขาเหมา
เราเขาเรียกว่าเป็นกัดว่าจากเป็นว่าเป็น
จะเหมาหมดแล้ว แต่พอดี
แล้วก็แบบโดดหอ
ผมก็เลยหยิบอันนี้ขึ้นมาดูก่อน ก็กะว่าให้เกียรติน้องเขาก่อนว่าถ้าเขาจะเอาแต่ทางน้องเขาต่อราคาทางนู้นไม่ได้
ไอ้เสียวติดบาส
ก็เลยได้เป็นบางอย่างไปที่ราคาถูกๆ300 400ในปีหลังๆปี64 65
ไอ้สัตว์ว่าโอ้ไอ้สัตว์นี้ ไม่แสดงความจะร่วมอยู่ขอแสดง
อันนี้เขาก็จะขอต่อด้วยเพราะว่าทางนี้เขาเปิดมาประมาณ
แสดงความที่ว่าเสียค่าโง่ 10 บาทแล้วมึงได้ไก่
700 หรือ 800นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ ผมไม่รู้ว่าแพงจะถูกหรือแพงหรือเปล่านะตอนนี้ในปี 62
ไม่กูไม่โดด
ผมก็รอให้น้องเขานั่นพอดีตัดสินใจว่าน้องเขาอ่ะเขาก็ไปกว้านซื้อมาหลายเจ้าละ
ไม่โดดไม่มีตังค์จนเหี้ย 10 บาทใครโดดก็เรื่องมึง
ในราคาแบบเหมารวมเลย
แล้วแม่งอะไรวะ กูอะไปเตะบอลที่นี่เว้ยไก่เว้ย
ก็มีมาเยอะก็เลยได้ทางนี้ไปในส่วนหนึ่ง เหลือแต่รูปนี้
แต่ทีนี้ไปโดดเสีย
น้องอ่ะเขาอยากจะได้รูปนี้มาก
หมันไส้ใครนะ
อยากจะได้รูปนี้มาก แต่ว่าด้วยทุนทรัพย์เขายังไม่พอ
หมันไส้ใครนะมึงเห็นไอ้ตรงที่มันล็อกไข่ป่ะ
คือ เขาขอแล้วขออีก
รัดแม่งแน่นๆเลยแม่ง
ทางนี้ก็ไม่ยอมให้
เยอะสุดอะแล้วเวลาแม่งโดดลงมาใช่ป่ะเชือกแม่งจะยาวเลยเวลามันลงไปใช่ป่ะ
ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ ได้แต่ที่เหลือนะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่จำได้อยู่ประมาณ
เรียกว่าไงวะ มันจะเยอะมัน
6 บาท
เชือกมันค่อนข้างยาวอ่ะมันจะ
น้องเอาไปหมดเลยเหลือรูปนี้รูปเดียว
ไปสั้นๆแล้วก็ค่อยๆไปมันค่อนข้างยาวเลยเชือกอ่ะ
ก็งงอยู่
ไอ้ตอนที่มันหย่อนลงมาใช่ป่ะนั่นแหละ
ทั้งที่ต่อราคาทางนู้นจะเกือบจะให้แล้วด้วย
ไอ้เนี่ยไอ้ที่โดดลงมามัน จะแน่นเป็นไข่เหี้ยเลยอ่ะแล้วกู
แต่ทำไม ไม่รู้อ่ะพอดีว่าผมนึกในใจอยู่นะ
เดินแบบแม่งเดินแบบ เซ ไอ้เหี้ยแน่นไข่
ว่า เฮ้ย อยากชอบรูปนี้
สาเหตุเพราะกูเนี่ย
อยากได้จังเลย ถ้าน้องไม่เอา
มันอะไร
มาอยู่กับผมนะ
เจ็บลิ้นเป็นร้อนใน
ผมนึกในใจแค่นั้นแหละ สรุปแล้วต่อไปต่อมาก็ได้ทั้งหมด แต่น้องวางนี้แล้วลืมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เขาไปวางจุดหนึ่ง
เรา
ผมก็เลยแล้ว ถ้าทางนี้ไม่เอานะ
อย่างนั้นก็รอด5
ผมเอาแน่
วันก็ลงมาได้
แล้วน้องเขาก็เงินไม่พอจริงๆ ก็เลยได้อันนั้นไป เขาคงอยากจะได้หลายๆรูปมากกว่า
เดี๋ยวมาแบบ
ถ้าเขาเอารูปนี้ไป เพราะรูปนี้จะราคาสูงกว่าปี 64 65 ที่เป็นรูปเป็นรัศมี หรือ เป็นรูปไอ้ นั่งเต็มองค์ แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ ไป ก็เลยได้ทางนั้นไป ผมก็ ถามเลย พอน้องคนนั้นก็เอาเสร็จแล้ว ก็เลยถามว่าทำไมถึงเอาไปเยอะแยะ เขาบอกว่าเขาไปขายไลฟ์สดขาย ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮากำลังเป็นที่ต้องการ เขาเลยบอก เขาบอกมีประสบการณ์พี่ลองเข้าไป search ดูใน YouTube ดูว่าเงี้ย หรือในนั้นน่ะ บอกตอนนี้ราคาพี่อ่ะพยายามจับต้องได้ที่ราคายังไม่เกินพัน บางรุ่นที่บางอย่างจะมีราคาที่ 2,000 3,000 ไปหมายถึงว่าเป็นเขี้ยวอะไรผมก็ไม่รู้นะ
แล้ว แม่ง เพราะว่าวันที่3 อ่ะ
เป็นยันมีเขี้ยวอะไรเงี้ย
เขาไม่ให้เราอาบน้ำเลย
ปั๊มตามีเขี้ยวยันเขี้ยวอะไรผมก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกว่า
วันที่3 ไม่ให้อาบน้ำ แล้ววันที่ 4 อ่ะคุกฝุ่นคุกดินแบบ
จะมีราคา 2,000 ถึง 3,000 เลยตั้งแต่ปี 61
เหี้ยอะไรกันไม่รู้ย้อมไม่รู้อ่ะ เออ
62 63 64 65 ตอนนี้ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆเลย
แล้วแม่งมีบริการนี้เลย ถ้าเสื้อคุณเปียกและเสื้อคุณเปิดแล้วคุณอยากจะซักเสื้อให้สะอาดคุณขอบคุณการซักอะไรก็
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
เชิญเลยมีบริการซักเสื้อ40 บาท
อยากได้เหมือนกันเว้ย ถึงไม่ทันท่านแต่ก็
ตามมาไปไอ้พวกโง่
ราคา
ผมบอกแล้ว
อาจจะเก็บไว้อาจจะมีราคาไปไกล เพราะว่าหลวงพ่อกวยนี่ก็
เสื้อมีเสื้อให้ด้วย
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ท่านก็โด่งดังอยู่ ได้โอ้โห
คิดดู
ได้ยินเกียรติศักดิ์ท่านมามากแล้ว ก็แต่ว่า ไม่กล้าที่จะไปแตะต้องเท่าไหร่
คือแบบ ไม่รู้เลยว่ากูเขาโดนหลอก
เพราะว่าที่ทันท่านก็แพง ไอ้ที่ไม่แพงก็
มันขายอะไรได้
ยังก้ำกึ่งอยู่
มันขายอะไรได้มันขายจริงเว้ย แล้วเวลาไอ้นี่ปะ
ก็เลยอธิษฐานบอกว่าถ้าทางไงถ้าอยากมาอยู่ด้วยหรือยังไงก็ไม่รู้ล่ะ
มันจะมีตอน ว่างๆใช่ปะ พาเราไปลง
ก็
ไปใต้ต้นไม้เว้ย
ขอให้ได้สักรูปนึงเนาะเพราะว่าน้องคนนั้นจะเหมาละจะเอาไปหมดเลย
แล้วใต้ต้นไม้ เขาขายเวทเว้ยมันจะเป็นเหมือนแบบมีต้นไม้แห้งๆ
ก็เลยตัดสินใจคิดในใจว่าถ้ามาอยู่ก็ขอให้ได้เนาะ
บางช่วงไม่มีใบเลยนะ ไม่มีใบเลยนะ
รูปเนี้ยอยากได้รูปนี้เพราะว่าเห็นน้องบอกว่า
แล้วแบบแต่บางต้นมันมีแค่ต้นไม่กี่ต้นอ่ะสองสามต้นอ่ะที่ไม่มีใบขึ้นอ่ะ
ยันคู่อ่ะนิยมอยู่ปี 62 นิยมยันคู่เนี่ยก็เลยบอก
แล้วแม่งก็อากาศร้อนๆอ่ะแดดจ้าๆ เอาไปอยู่ตรงนู้น
แต่ราคาทางนู้นเปิดไว้สูงหรือยังไงน้องตังไม่พอก็เลยไม่เอาเพราะว่าเขาต้องการที่จะไปปล่อยเยอะ
ใช่ไหม ที่เติมน้ำไม่มีนะ แทงน้ำไม่มีให้เติมน้ำนะ แม่งเอาอะไรมารู้ไหมแม่งเอาไอติมกับร้านขายน้ำมาวางไว้
ๆแล้วทีนี้
ขั้นต่ำขวดละ4 บาทกับไอติมแท่งละ10
ผมก็เลย พอน้องคนนั้นไปเสร็จเรียบร้อย
เสียอย่างนั้นอ่ะอยู่ประมาณ 3-4 รอบอ่ะ
ผมก็เลยถามคนขายเพราะว่ารู้จักกันอยู่
เงินกูแบบ การเงินมีปัญหา
บอก เหลือรูปเดียวให้ผมได้ไหม ว่าเงี้ยเท่าไหร่เขาบอก800อ้าว โอ้ตอนแรกเห็นคุยบอกว่าถ้าทางนู้นเขาเหมาก็จะลด
แม่ กูไป พาไปลองให้ดูว่าแม่งมีเคาน์เตอร์ ถ้ามึงอยากจะรอดอ่ะ
ให้อยู่
ซื้อน้ำ
แต่ว่า เงินเขาไม่พอ
นั่นแหละ
เขาบอก
คนดีมาก
ผมก็เลยบอกโหเนี่ยผมเพิ่งจะเช่านะแต่ว่า800เนี่ยเขาบอกโอ้ย
น้ำส้มใช่ป่ะ น้ำส้มแบบว่า มันไม่ใช่น้ำส้มเป็นขวดมันเป็นน้ำส้มเป็นแบบแก้
ไม่ต่ำกว่านี้หรอกเขาเล่นกันน่ะรูปเนี่ยนี่ปี 62เลยนะนี่
วผัก แบบว่ามันแก้ว
ปี62เลยของแท้เลย
น้ำส้มงานวัดอ่ะ
เนี่ยกำลังนิยมเลยแล้วเป็นเหรียญนิยมเป็นรูปภาพนิยมด้วยนะ
แล้วเอาหลอดอ่ะเจาะลงไปนะ เออแล้วข้างในใช่ป่ะก็จะเป็นน้ำแข็งใช่ป่ะน้ำแข็งแบบเขาเรียกว่าน้ำแข็งเป็ด
2ยันเนี่ย เขาว่าอย่างงี้ บอกโหก็อยากได้พี่
เป็ดมา
ก็เลย
ใส่น้ำส้มอ่ะแก้วละ15 บาท
วางไว้ก่อนยังไม่เอา
15 บาท
ทีนี้ก็ไปสะดุดตา
แล้วมึงรู้ใช่ไหมว่า
ล็อกเก็ตนี่
ไอ้แก้วอ่ะที่มันเจาะอ่ะป๊อกอ่ะ
พระพุทธชินราช
มันขวดมันไม่ได้เยอะใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
เออ15 บาทเหี้ย
ก็เลย คุยเรื่องล็อกเก็ตนี่ ก็เลยคุยเขา
ไม่อิ่มยังไงก็ไม่อิ่มนะอากาศร้อนขนาดนั้นน่ะ 41 องศา
ขอว่า ล็อกเก็ตนี่เท่าไหร่เขาก็ตีราคามา
ขวดเดียวมันจะไอ้แบบแก้วเดียวมันจะไปพออะไรอ่ะ
500 ก็เลยบอกว่างั้น
ไอ้เหี้ย
2อันเนี้ย
โคตรแพง
2 อย่างเนี่ย ผมหลุดปากไปว่าถ้าเอ๊ะนึกยังไงผมหลุดปากว่า2 อัน2 เหรียญเนี่ย 700 ได้ไหม
เหี้ยวะน้ำเปล่า น้ำเปล่าหมดน้ำเปล่า
ทั้งที่รูปเนี้ยก็700 แล้วอ่ะ
ก็เติมน้ำไม่ได้ถ้าน้ำเปล่าเติมน้ำหมด
เนาะตรงนั้นขายให้น้องๆเขาต่อ700ไม่เอาอ่ะเขาบอกว่า2อย่างเนี่ย700ได้ไหม เขาก็มานั่งกันเขาก็อยู่ๆเขาก็บอกว่า อยากได้เหรอบอกอยากได้เขาว่าเงี้ย
ฝึกอะไม่ได้เหนื่อยเลย
เนี่ยผมก็อยากได้อันนี้ก็บอกโอ้โหอันนี้รวมกรอบ
เหนื่อยอย่างเดียว
ใส่
แม่ง
ตลับนี่ก็
เสียงมีคนใครไม่รู้ไปขโมย
หลายตังค์แล้วนะ
power bank ครูฝึก
ว่าเงี้ย บอกว่าช่วยผมหน่อย
ไอ้เหี้ยแบบมึงคิดได้ยังไงวะไปขโมยเขาทำไมอีดอก
รู้ไหมว่าใจผมอะ ไปนึกถึงหลวงพ่อกวยผมว่าท่านมาอยู่กับผมเหอะท่านมาอยู่กับผมได้ไหม
แล้ว โดนทั้งกองพันเลยเว้ย โดนหมดทุกคนเลย
ผมจะไม่ปล่อยจะเอาท่านมาอยู่ให้ท่านช่วยหน่อยได้ไหม
ตอนเที่ยง กลางแดดร้อนๆท่ากลางมุ้งเลยครับยกนอนหงาย
เชื่อไหมครับ
ยกขาขึ้นยกแขนขึ้นอยู่อย่างนั้นอ่ะ
คนขายบอกว่า อ่ะ700ก็ 700 เฮ้ย
วิดพื้น 30 ที
ผมงงเลยเฮ้ยมันเป็นของแท้หรือเปล่าวะ
เช้ากลางวัน เย็นสามรอบ
ทำไมให้ง่ายจัง
ไม่เหมือนมีคนเอามาคืน
ล็อกเก็ตนี่แท้หรือเปล่า
ประเด็นคือแม่งเสือกไม่เอามาคืน
รูปนี้แท้ไหมเพราะว่าเห็นแบบก็มีเก๊อุ้ยโทษ เห็นรูปนี้
จนถึงวันสุดท้ายกลับบ้าน
มีเก๊ไหม
ก็ยังไม่ได้คืน
ก็มีบอกมีเก๊แต่เนี่ยแท้ 100% ไม่เก๊
คนแม่งสะสมทั้งกองพันอ่ะ
700โอเค ตามนั้นเห็นว่ารู้จักกันเคยเช่าหาเคยอะไรกันมาเฮ้ยแต่น้องเขาก็เคยเช่ากับพี่ไปนึกในใจนะน้องคนนี้ก็มาเอากับพ่อค้าคนนี้บ่อยมาก
น้ำตาไหลอ่ะ เพราะกูไม่ยิงปืน ไม่ได้
แต่ทำไมถึง ไม่ได้
เออ
ผมก็เลยรีบควักเงินเลยบอกเอาครับ
ไม่ยิงปืนมันแค่คือมันจะมีแถวแถวใช่ป่ะเขาจะเรียงตามแถวเว้ย
ก็แบบ ก็จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยรีบเดินออกมาเลยนึกในใจว่า
เรียงตามแถวตามแถวแบบแต่ละโรงเรียนเว้ย แม่งผ่านห้าแถวแรกไป
ได้ของแท้หรือของเก๊วะเนี่ย
เด็ก
ก็เอาวะ
ไอ้บาสอะไรพวกนี้อยู่ไปด้วย
แต่ว่าเท่าที่มองดูแล้วอ่ะ
นี่ทั้งหมดประมาณ 9แถว
ผมก็ดูแล้วว่ารู้สึกว่า
แม่งผ่านห้าแถวแรกไปยิงและห้าแถวแรกแม่งคือโรงเรียนแบบว่า
อันเนี้ยผมดูไม่เป็นหรอก แต่ล็อกเก็ตเนี่ยผมก็ว่าไม่มีเก๊แน่
โรงเรียนไม่ได้ เรียนรับแรกโรงเรียนพิเศษ
ดูว่าแท้ แล้วเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนี้กันว่า
โดดหอใช่ปะ
ล็อกเก็ตเนี่ยทำไมผมถึง
พวกกูได้โดดวันสุดท้ายเว้ย
อยากได้จังเลย
พวกแม่งได้โดด
เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับว่าทำไมผมถึงอยากได้
ก่อนวันแรกเลย ได้เข้าฐานฐานด้วยได้ทำอะไรแบบทำทุกอย่างเลยอ่ะที่พวกแม่งควรจะได้ทำอ่ะ แต่พวกกูนี่คือแบบ
ก็ นี่นะครับเดี๋ยวจบแต่เพียงแค่นี้แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้คุยเรื่องตำหนิการแท้
วันเรียนไม่ได้ยิง ฐานไม่ได้ไป เดินลาดตระเวนตอนกลางคืนไม่ได้ไป
เก๊แท้ยังไงแต่ถ้าที่ผมส่องดูแล้วแล้วก็ได้ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็
คือไม่ได้ไปหลายอย่าง แต่พวกนั้นอ่ะไม่ได้ไปเลยได้ทำหมดเลยทุกอย่าง
โอเคตรงตามที่เขาระบุเลยว่าของแท้เนี่ย
พวกนี้แบบว่านั่งโง่ๆกันอยู่ใต้ต้นไม้
จะมีสีเม็ดสีเม็ดสี
และไอ้ที่ ไอ้ที่อุดเสียงปืนอ่ะ ก็ไม่รู้ซื้อมาทำเหี้ยอะไร40
เม็ดสี
บาทไม่ได้ใช้ด้วย
เนี่ยครับ
เอามากันเสียงกลก็กันไม่ได้แม่งกลยังดังกับ
เนี่ยครับเม็ดสี
เสียงปืนนี่
แต่ กล้อง แต่ ไอ้นี่มันจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
ที่แย่กว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ ขากลับบ้านอ่ะ
บางคนเขาดูเขาก็แต่ผมส่องดูแล้วเป็น
บนรถบัสอ่ะ กูอ่ะจะนั่งกับเพื่อนใหม่กูใช่ป่ะไอยู
เม็ดเป็นสีเหลืองสีน้ำเงิน
ข้างๆก็จะมีไอ้บาส ไอ้นัทไอ้เอิร์ธไอ้เปาไอ้เหี้ยอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ ดู รอยโอ้โหแต่ว่าหลวงปู่ท่านแรงมากเลยนะนี่
ก็จะนั่งกันอยู่เว้ย 4 คนเอ้ยประมาณ8คน
ไม่ยอมขึ้นกล้องเลยไม่ยอมเข้ากล้องเลย
นั่งกันอยู่เป็นสี่เหลี่ยม และประเด็นคือกูอ่ะพวกกู 8คนเนี่ยนะแม่งเจอแจ็คพอตเว้ย
ไม่ยอมเข้ากล้องให้ชัดเจนเลยนะ
ไอ้เหี้ยที่แม่งกดเสียงดัง แม่งนั่งอยู่ข้างหน้าเลย
ผมพยายามยังไงก็ไม่ชัด
ไอ้เหี้ย แล้วประเด็นคือที่กูบอกใช่ป่ะว่าไอ้ที่กดเสียงดังอ่ะแม่งไม่ได้มีคนเดียวเว้ย
เป็นเพราะว่าโทรศัพท์ผม
ใช่แม่งมีสองคนและไอ้สองคนนั้นอ่ะ
ไม่ดีหรือเปล่า
แม่งอยู่ข้างหน้า ซ้ายสุดกับขวาสุดเลยเว้ย
อยากให้ได้นะแต่
และแม่งแบบและกูกับไอ้บาสอ่ะกูกับไอ้บาสอ่ะแล้วก็ไอ้ยูอ่ะแม่งมองหน้ากัน
สัมผัสล็อกเก็ต
แล้วพูดด้วยแล้วพูดเลยนะกูไม่รอดแน่
จะไปมุมไหนก็ นี่
ไอ้เกียร์บาร์เนอร์บอก หน่วยอะไรวะหน่วยชุดยิงกอหน่วยชุดยิงขอ
แต่ รูปท่าน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบพวกกูนี่แบบไอ้เหี้ยมึงเรียนรอดอจบมาไอ้สัตว์ชุดยิงกอชุดยิงขอไอ้เหี้ย
หรือว่าผมยังจับมุมไม่ได้หรือยังไง ที่จะให้แบบชัดแจ๋วเลย
หน่วยชุดยิงกอเปิดก่อนหน่วยชุดยิงขอเตรียมคุ้มกัน
เพราะว่าเท่าที่สังเกตมาผมดูในศึกษาดู
แม่งเนี่ยจังหวะนั้นแหละกูอ่ะแม่งรีบตกวิญญาณแล้วก็หลับไปเลยเว้ย
ของเก๊นี่ ปั๊มตาจะไม่ชัดแล้วก็ตรง
ปิดวิญญาณหลับเลยเว้ยเพราะถ้ากูไม่หลับอ่ะกูมีเรื่องแน่
ขอบตรงเนี้ยครับ เนี่ย จะเป็นไม่ตรง
ถ้ากูไม่หลับก่อนแม่งนะ
จะเป็นแอ่งเป็นร่องแล้วก็
กูจะไม่ได้นอนเลยตลอดทาง
ตัวหนังสือ
เสียงแม่งแบบ
ตรงนี้เลข6ก็จะไม่กลมแล้วก็หยักลงมาแล้วขึ้นอย่างนี้นะครับ
เหมือนแบบ กูคำรามอะไรสักอย่างไงเหี้ยแม่งแบบไม่ไหวเว้ย
จะไปแบบอย่างนี้เลย
แล้วแม่งแบบ
แล้วก็หาง ตรงนี้จะแหลมของแท้จะแหลมนะครับนี่
แล้วกูกับไอ้ยูอ่ะไอ้บาสอะไรพวกนี้ปิดวิญญาณหลับลงเลยแบบ
หาง
ชิงหลับก่อนเลย ไม่สนอะไรทั้งนั้นอะหลับก่อนเลย รู้อย่างเดียวแค่ว่าถ้ากูไม่หลับกูจะไม่หลับ
ถ้าเป็นของเก๊จะทื่อๆไม่แหลม
อืม
ทั้งสองด้านเลย
กูก็เลยปิดวิญญาณหลับกันทั้งคันเลยเว้ย
เท่าที่
ประเด็นคือไอ้เหี้ยอะไรรู้ป่ะ
แล้วก็
แม่งอ่ะแม่งนอนแบบแม่งถ้าเกิดว่าพวกแม่งนอนกันเยอะป่ะ
ตัวหนังสือนะครับ จะไม่ชัด หลวงพ่อกวยจะไม่ชัด
แล้วแม่งแบบ เป็นพวกแบบไม่มี cooldown skill อ่ะแม่งหลับปุ๊บแม่งกลเลย
จะเบลอๆ แต่อันนี้ที่เบลอนี่เพราะว่าโอ้โหท่านนี่เลย
แล้วแม่
เล่นผมซะละ
งหลับไวมาก
ไม่ยอม
หลับแบบ3 นาทีแม่งหลับกลเลย
ให้ชัดเจนเลยแล้วท่านก็ได้ยินข่าวว่าท่านก็เป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปแล้วก็
ไอ้เหี้ย อะไร คนที่อะไรมึงหลับไวขนาดนั้นแม่งยังคุยกันแม่งยังคุยกันเต็มคันรถอยู่เลยมึงหลับกันได้ยังไง
ถ้าไม่ได้ขออนุญาตหรือว่า ไม่เต็มใจให้ก็เนี่ยครับจะเบลออย่างเงี้ยแหละครับ
กลางแดดแม่งก็หลับเออ ไอ้เหี้ย
แต่ซูมยังไงก็
พวกกูนี่แบบ
ไหนลองดูดิ
กูไอ้บาสใส่หน้ากันนะแล้วมองกันด้วยสายตาสงสารกันเหี้ย เออดีนะรอดเหี้ยหลับไปก่อน
เอาโอเคครับแล้วก็
กลัวกันไปไอ้เหี้ยก็หลับก่อน
ยังไงก็องค์นี้ก็จะเก็บไว้นะครับ
อะไรเงี้ย
ห้อยคอขึ้นคอเลย
ถ้าปิดวิญญาณหลับไปก่อนนะกูหลับนะทุกคนเหนื่อยมันไม่ได้
ขอโชคขอลาภวันถูกหวยเลยโบซื้อลอตเตอรี่มาก็เนี่ยวันที่1เนี่ยครับ
เออก็เลย
มีนานี่ก็ขอให้
กูก็เลยรอด ไอ้เสียงกลเสียงอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบส่วนมากก็
บารมีหลวงพ่อกวยช่วยให้ลูกได้ ถูกหวย
กูบอกเลย
แล้วก็มีเงินมีทองใช้นะครับ โอเคครับแล้ว พบกันใหม่นะครับในพระพุทธชินราชนะครับ
มึงรู้ว่าว่าตอนไอ้เนี้ยตอน ผัดเวรยามใช่ป่ะ
เหรียญนี้นะครับ
เออแม่งก็มีคนไปปลุกแม่ง
ประสบการณ์
ให้แกล้งแม่งให้แม่งตื่นมาก่อนเว้ย
พุทธคุณสุดยอด เกริ่นๆไว้เลยนะครับมี
พอแม่งตื่นมาสักพักใช่ป่ะไอ้พวกที่แบบเปลี่ยนเวรมาเสร็จอะ
หลวงพ่อกวยปลุกเสก
เข้าเต็นท์นอนปิดวิญญาณหลับก่อนแม่งกันทุกคน
เหรียญนี้ด้วย โอเคครับสวัสดีครับ
ต้อง